สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พีกกอกนะวันนี้นะคะ เราก็ มา งานขาวดำนะทุกคนแต่ก็ โอ้ไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ยังเล็กๆจำแต่ชื่อบ้านได้นะแต่ ไม่ได้มานานแล้ว ตอนนี้วนนะคะหนึ่งรอบแล้ว ไม่รู้บ้านอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าถามตาเมื่อกี้นี่ตาแกบอกว่าเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย แต่ทีนี้เลี้ยวขวามามันออกถนนใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปตามหากันเราจะไปเจอบ้านเขาไหม เดี๋ยวเรากลับไปถามอีกที แต่ตรงนี้ก็เป็นบ้านของป้าซอนะ เดี๋ยวเราไป หาป้าซอป้าซออยู่บ้านไหมเนี่ย บัตรโคกมะลิ
นี่โอ้มันนี่เพิงนี่โรงเรียนอีตานี่บอกนะพิษมันบอกเฮาพิษ
ฮะ เนาะ <laughs> โอ้ย
ต้องไปเลี้ยวซ้ายเห็นนั้นก็ดีนะ
โอ้ลุงบอกโอ้ไปหาป้าซอดีกว่าเฮ้ยเฮาไป
ไปโลดเลยหานายโซ่
ก็ตรงไปพูน
ต้องเลี้ยวซ้ายหันงอกไปหัน
แม่นบอกเฮ้ย มันต้องเลย เนาะโอ้
หรือดอนมันเป็นถนนตรงไปอยู่ดอนนั้นนะทางตรงมาพี่
บ้านโนนพิกุล เนาะเรื่องเฮาก็คือว่ามันหลายซอยเนาะมันบ้านเขากว้าง
เธอคนจะชม
ตรงไหนเนาะผ่านบ้านยายโชแวบๆทางตรงนี้แหละเฮามาบางนึงน่ะ มันจะเป็น ร้านขายของค่อยเหลียวไปแวบนึงคือป้าโชวะนี่จะเบิ่งเชอะ เดี๋ยวชะลอก่อนพ่อ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าไปอีก
ไปอีก
อย่าไปอีกนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้ แท้ของแท้
โอ้ยของแท้ ของแท้ <laughs> โอ้ย ยาย หวัดดีค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวมากับใคร
มานำพ่อพี่ครับปะกิก สิเลอบ่เฮินตับเมตาเพ่นนะ
เพ่นไปหาบ้านใหญ่วัดปุ่น
ไม่ไปเมื่อกี้แล้วไปมันไปมีฮอดอีลุงนั้นว้าววันนี้นะ
อยู่วัดปุ่นนะทางเดียวไปทางปุ่น
เฮาวัดบ่
เออ
อยู่วัดบ่เขาเอาไป
มีเพื่อนเขานั้นไม่ได้ เลิศไปท่านน่ะบ้องคนตายละทาไปได้เลยอยู่เพราะวัดไปทางพุ่นน่ะ
มันไปเมื่อกี้นั่นแหละมันไปไม่ถึงน่ะ
ไปให้นะฮะไปทางพี่ก็ได้นี่ ไม่ได้ไปอยู่บ้านโคกมะลิวัดโพน่ะน่ะ
บ่
เออ
เฮาไปแหละ มันได้เลี้ยวไปชื่ออะไรอยู่บ่
เออ เลี้ยวไปอยู่ไก่อยู่เพราะบ้านเขา ก็พูดละไก่อยู่เขา
เจ้ามีได้ไปบ่ซะ
ยังไม่ได้ไป
ไปซะไปซะ
ย่ายละไป ฮะ
ไปนะ
ไปก่อนย่ายเขานั้นอยู่
ไปนะ บ่
เอ
มันละไปทื่ออยู่บ่เฮ้ยนี่
อย่ายไป ทื่อทื่อทื่อ บ่ได้น้องทุนนี่น่ะไปไม่ได้เลย
ไปแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ แล้วห้าไปเลือกอยู่บ่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าวัดไปเลยก็ถามว่าเพื่อนคนตายอยู่เรื่องคนนั้นล่ะบ่แถวนั้นน่ะ
ไปไม่เจออีลุงนวัดอันนี้
เออ
เจ้าเฮาไปหันเฮาไปซอยแล้วและเลี้ยวขวา
เออ เออ
เลี้ยวขวาทุกคนไปโค้งไปอ้อทางนี่คือเก่าห้วย
มันมีแม้นี่ค่ะมันจะซอยวัดโพมันจะเขตเป็นบ้านใหญ่
โอ้
เออ
เป็นนั่นเลยสบายดีอยู่ดีไม่แห้ง
สบายดีมาเฮ็ดอันร้านใหม่
โอ้ นี่ร้านปลาโซจะขายพุ่นเลยแน่
<laughs> ไปดู
ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำปั้น
ไปดูไปดูได้อะไรมีอะไรหลายอย่างอยู่
โอ้ โอ้เดี๋ยวขามาเดี๋ยวจะแวะอุดหนุนอยู่
เออไว้เออไว้มา
เดี๋ยวซื้อไปฝากไอ้อ้วน
เออได้อยู่ได้สองหม้อสามหม้ออยู่ได้
<laughs> มีอะไรบ้างข้าวผัดหรือว่าอะไร
มีทุกอย่างเหมือนนั่นแหละ
ทะเลเหรอเหมือนนั้นบ่
เออ เออมันเลย
ถ้าพ่อได้ขายอยู่เนาะมาอยู่พี่นะวะป้าโซ
5,000 6,000ได้อยู่แล้วจ้ะ
คือได้ยินนั้นจึงนัดว่าเฮ้ยป้าโซขายอยู่พุ่นพ่อได้ขายได้พุ่นวะ
เออขายให้เด็กน้อยเด็กน้อยหลายเด็กเยอะแถวบ้านเนี่ยเด็กเยอะ
โอ้ บ่ โอ้เด็กนักเรียนเขาบ่
เออแต่ตามแล้วก็ออกมาต่อตอนเทงคนนั่งเต็ม
แน่ โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วยค่ะ
ขายดีอยู่
พอดีได้มันได้เบิ่งยายผมเนาะได้อยู่ดูแลยายด้วย
เดี๋ยวเบิ่งยายพร้อมยายกะลงหน้าลงหลัง
บ่
มีเฮือน
จักปีแล้วนะยายนะ
ยาย80กว่าเลยอันไปดึงอัน้ย่าเฮือลูกชายเพิ่นน่ะ
โอ
ฮ้อนก็ไป
ดึงยาเข้า
บอกว่า ย่าเข้าออกแล้วล่ะเพิ่นเอาย่าไปแล้วออกแล้วว่าเขาย่าละมาเอ็ดเองโตจะไปเอ็ดเขาย่าลูกกันได้ลูกกัน
โอ้ ยายลูกไม่ได้กินข้าว
จะลูกเพิ่นไม่ได้กินข้าวเขาย่าละล้งมาจะพาไปกินน้ำก่อน
โอ ย กินน้ำก้อนว่าฉัน
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กาแฟบ่
กินแล้วกินแล้ว
บ่แล้ววะนะ ไปมองไปมองไปโรงเรียนแล้วก็เฮาไปเลี้ยวซ้ายเฮาไปแล้วก็ตรงเฮาไปเรื่อยๆเฮาก็ยังถามอีกเทื่อนึงเฮาไปเลิกอยู่ได้แล้วบ่น่ะ
เลิกดูเลิกดู
บ่ อ๋อ
เอาเงินกี้นะเอาไปเลี้ยวขวา
เฮาเออชุมเข้าไปเลี้ยวขวาเมื่อกี้นี่น่ะ
เออไปสู้ดูละมา
ไอ้ลุงนะพ่อบอกเขาไปเลี้ยวขวาชุมเข้าละเลี้ยวขวา
เอาไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เวลาวันนี้ไปเลี้ยวขวาแล้วไปแล้ว เลี้ยวซ้ายอีกเทื่อนึงละวันนั่นแหละไม่ไปก็เลี้ยวขวามันอดทางใหญ่แล้วได้บัดนี้ว่ามัน
เออ
โอ้ยเฮาผิดทางเฮ้ย
เขาอาจจะทึ่งแต่ว่า มันบ้านคนมันซอยหลาย
นั่นแหละเขามันช่วยหลายแล้วยังลงนะ
ซอยกระลอกกระแลกหลายได้เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
กินน้ำตะก้อนจ้ะ
นั่นละยังเว้า
ซอยกระแลกกระแลกหลายบ้านใหญ่นะมันไม่คืออยู่นี่หลาย
อ๋อ
เออ
ยังว่าห้อยควายก็มาตั้งแต่ยังน้อยบอกว่ายังว่าจักสิเลอเหินเขาหยาเขาอันติงนัดก็จื้ออยู่บ่ค่อยกลายไปแล้วค่อยเห็นแวบนึงคือปะโซ่อันนั้นเขาก็ว่าเนี่ยนะ
เออ อันนี้เนี่ยเออ
เออและ
คือไม่โซ่สับปมสปานมาแน่
เออจังหวะไม่ได้สู้
เออรอบหน้าละโซ่เขามาละเขาได้วัดหินเลยเจ้าเลยเมื่อไปวัดหินวัดเปิดน่ะ
โอ้บอก
เออ เพราะเราไปเขาปัดตำรวจวิ่งเฮาก็เลยไม่ได้ไปเมื่อนี้
เอาวัดหิน
วัดหินเยอะจังมันจะเลิศเด็ทุ่มร้านกาแฟคุณกีกับมาตังอยู่นี่มาแหละ
บอกเอา
โอ้จะเลิศแต่เท้าอยู่บ้านเทินนะกระเดานะ
บักกี้ก็มาอยู่พี่แล้วบ่ เออบักกี้ก็มาขายของอยู่พี่แล้วติ้
โอ ขายกาแฟขายดีกันนะว่า
โอ้สมพ่อเห็นเล่าอันย้ายอันนั้นมาเนาะปะโซ
เออเขามานี่นะมาเขาเซาทีอยู่เดี๋ยว้
โอ
งามไปได้ฮันน่ะ
วัดบ้านหินมันเฮาไปเลิกอยู่บ่
จ้านี้ไปนะค่อยบ้านน้อยนักกระเดาไปทางบ้านน้อยนักกระเดาน่ะ
โอ้บ้านน้อยนากระเดา
เออ
โอ้ยกำลังงงเช้าหาอีกก็บ่แห้งอีละ
เออตั้งอันนี้ไปเลย
ตั้ง GPS ก็เฮามีเว้น
อันนี้นะเข้าไปทาง มองเข้าไปเรื่อยๆรถซอยนะไม่ได้หรอกมองคนละลายแล้วแต่ว่ามันเลิกอยู่เข้าไปแล้วน่ะ
เออเฮาไปเลิกอยู่เนาะ
เออ
ไปนี่นะมองอันมองโรงเรียนนี้เนาะเจโรงเรียนมันเด้
ไม่ได้เข้าทางโรงเรียนนะเข้าทางวัดนี่เด้อัน
วัดนี้บ่เจวัดนี้บ่
ก็ เออก็ละฮอดโรงเรียนน่ะ
เอ
เออไม่ได้ทางเข้าไปอยู่
อๆ สุงควายไปเลยไปแล้วแหละไปเฮาซอยโรงเรียนเนาะบางนึงเนาะ
มันนี่แม่ซอยโรงเรียนน่ะมันอ่ะซอยนั้นก็แม่นอยู่เห็นไปทางคุณน่ะเห็นมัน
อืมเออเห็นไปทื่อแล้วเนาะ
หูจักทางน่ะ
แม่น
มากินน้ำตะก้อน
อืม
อันนี้นะย่ายเพิ่นละไปอยู่เพิ่นเพิ่นอัดหลังอยู่
อ๋อ อืมๆมื้อน่ะเขาลุงนนท์ละมาเขาบัดมื้ออื่นบัดติดธุระ
ย่ายละ เออ
ก็ละมีแต่ท่ามาพร้อมเขานะ
เออ
มามันแล้วเสียว่ามื้อ
มื้อนั่นละค่ะเราไปที่
เออแม่น
ก็เลยไปมื้อ
อืมฮะจุงก็ละมาก่อนเสียว่ามื้ออื่นบัดยะเนี่ยจักเปลือหั่นนี่หั่นนี่
เออ ไปพุ่นบอกไปจะปาดงบอก
มีได้ไปแล้วผ้าอันพี่โอนเพิ่นนัดจะได้ ตู้เสื้อผ้าซื้อเขามันนะมันไม่ได้เสื้อมองตู้เสื้อผ้าแล้วผ้ามันไปซื้อเสีย
เออตู้เสื้อผ้าแถวนี้ก็เยอะแยะ
บ่
เออ
เออ
เสื้อผ้าแถวนี้เนี่ยมาเลยก็เสื้อรถเมื่อพลจับเลยตู้เสื้อผ้าบ่แพ้นะแถวตามนั้นน่ะเดี๋ยวนี้นะมันพัฒนาร้านขาย
อืม เออ นั่นแหละแล้วเพิ่นไปจะไปเลอะเองได้สะ
เอ
เออแล้วไปเลอะเอง
อย่า อันค่อยไปยังเอาสีอันโนเน่สีขึ้นนิดน้อยคอยว่า อันหลานว่าป้าเจ้าบ่คือเอาตู้ขึ้นนิดน้อยกูก็จะเป็นนิดหน่อยเลยเอามาใบเป็นสีเขียวเป็นตัวกระตุก
บ่
เออ
โอ้นี่นะคะบ้าน
2,200 นึง
ยายของป้าซ้อ
ไม่ได้แพงนะ
อืม
อันนี้นะเม็ดอันนี้นะ
เนาะ เพิ่นก็มาอยู่ดูแลคุณยายเนาะด้วยแล้วก็ขายของไปด้วยนะ
เออ เออ ทั้งหลานแน่ขนาด
โอ้ก็ดีใจด้วยนะคะป้าซอบอกก็พอได้ขาย
เออ สามหม้อบางครั้งก็สามหม้อ1,600 1,700ก็ห่อ
อืม เนาะก็โอเคอยู่
เออมาขายที่เดียวได้เครื่องปั้นได้เครื่องอัน เปิดน้ำแข็งใสแต่ไม่ได้เอามาใส่เพราะว่า
อืม
มันไม่ทันตอนนี้
โอ้ไข่น้ำแข็งใส่น้ำนะ
ไม่ได้ขายเพราะว่าแต่ว่าเครื่องเราซื้อมาหมดแล้วลงทุนมาหมดแล้ว
ผัดกะเพราไก่หมู อ๋อแต่ติดป้าย
เครื่องปั้นเครื่องเปิ้ลน่ะแต่มันเฮ็ด
เอาติดป้ายแล้วนั่นเขาจะไม่มาถามซื้อบ่
ถามซื้อได้ไหนห้าหาว่าอันไม่ได้
<laughs>
ปั้นกันเลยวะ
โอ้ ติดป้ายนะคะขายน้ำปั่นด้วยแต่ยังไม่ได้ขายโอ
ติดป้ายแล้วค่ะขายแล้ว ขายแต่ชาเขียวที่ส่งไว้แล้วก็นมเย็นไปเลยแล้วส่งไว้อยู่แต่นั้นมันต้องใช้เวลา
้ อืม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  อื
เพื่อพ่อเอามาต่อเขามากินข้าวนะแป๊บเดียวเขาก็ไป้แล้วเขาเลิกชั่วโมงเดียวนึงเนาะที
ม โอ ชงเทงเขาก็มากินข้าวแล้วเนาะ
เออ 5,000ผู้สั่งเต็มโต๊ะอยู่
เออ
เออได้ตอนเพลงก็ตอนเช้าก็ตอนแรกนิดน้อยมาตอนแรก
อืม โอเคอ่ะเนี่ยเนาะก็แวะ
พอได้อยู่
เยี่ยมเยียนป้าโซนะคะก็อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปงาน
โอ้ไม่ได้ไลฟ์สดไม่รู้มาก็บอกกล่าวกันหน่อยก็ไม่ได้
ต่อ หมอ <laughs> เอ้าก็เบอร์โทรแหละเบอร์โทรอันไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยเมมไว้นะ
เออ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
บอกกล่าวกันก็ไม่ได้มาก็ ไม่